สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงาน Idol Exchange
ใช่ วันนี้พวกเราสนุกมากเรียกว่ามาเป็นครั้งที่
สนุกมากครับ
3 แล้ว
ใช่ฮะ
ใช่ที่พวกเรา IDolFactory มาเยือน Idol Exchange นะครับผมวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้ง
ใช่
คือหลังเวทีพวกเราทุกคนนี่แบบมือสั่นเลยนะ แบบตื่นเต้นมากๆ
สวัสดีค่ะ
พี่ๆมา
สั่นเลย
เพราะว่าตื่นเต้นเหรอหรือว่าไง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นพี่ๆมาให้กำลังใจกันเยอะมากใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น ใช
พวก่เราตื่นเต้นมากครับ เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ว่ากำลังใจจากทุกคนดีมากก็เลยทำโชว์มาได้เต็มที่ครับ
ใช่ครับตื่นเต้นมากหลังเวทีเราแบบจับแบบจับหัวใจเฮงเนาะแบบตึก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 
เฮ้ย โอ้โห
เต้นยังไงเป็นจังหวะสามชาปะ
เต้นไง
ตึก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 
ตึง ตึงตึง
ตึง
ตึก
ตึงตึง
ตึงป๊อกป๊อกตึงอย่างเงี้ยเลย
ตึงตึงอะไร
ไปนัดกันก่อนนะ
โอเคโอเค
เอากันแล้ว
ครับผมเป็นยังไงฮะวันนี้
ตื่นเต้นอยู่แล้วใช่ไหม บอกเขาไปว่ามือสั่นหรือเปล่า
มือสั่นนิ้วก้อยสั่นเลย
<laughs> ตอนนี้ก้อย
ใช่ดีใจดีใจค่ะ ได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็เนาะได้มาร่วมงานน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้คุณมาเปิดบูธคุณมีอะไรมาขายบ้างคะวันนี้
โทรไปสิ
วันนี้เรามีทั้งคอนเฟลกเอยของหวานนะเรียกประเภทของหวานสวมใส่เป็นเสื้อแอบหลงรัก่เสื้อแก๊ปหรือว่าเสื้อพี่เซนเองแล้วก็
ใช
ใช่
ใช่
ที่คาดผมเอ้ยที่คาดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ที่คาดหัว
ที่คาดหัว
แบนเนอร์
แบนเนอร์ใช่ฮะแล้วรวมถึงแบบอะไรอีกอะฮะ จำไม่ได้
เสื้อไง
เสื้อเราหลักๆจะเป็นเสื้อ
มีเสื้อแอบหลงรักกับเสื้อแก๊ปยูริ
แก๊ปยูริใช่
ใช่ครับมีของมากมายใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับไปเยี่ยมชมบูธพวกเราได้นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ผมยังมีอีกเพียบเลยครับผม
ตอนนี้ยังสามารถซื้อได้อยู่เนาะใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
คอนเฟกจะหมดแล้วนะ
ใช
เฮ้
่
ยขายดีมาก
จองนะคอนเฟกต์พวกเราอร่อ่ยมาก
ใช คอนเวเขาอร่อย
ใช่
ใช
มาก
เห็นหน่อยคอน
่
ใช่
เซ็ปต์ทำเองหรือเปล่า
คอนเฟกทำเองเปล่า
ครับ
แอบใส่ลูกเกด
แอบใส่ลูกเกดครับ
ไม่ผมแอบ
แอบกินคอนเฟตแต่ว่าพี่วิลลี่ใส่ลูกเกดครับ ผมแอบกินไม่ได้แอบช่วยครับ
แอบช่วยว่ะแอบช่วย
ช่วย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆครั้งนี้เรามาในธีมของ Food Time เนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่พวกเราที่แบบเปิดบูธขายอาหารเพราะว่ายังมีอีกแบบหลากหลายบูธหรือว่าหลากหลายแบบพี่ๆที่เขามาร่วมเปิดเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ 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 ใช่ครับผมเรียกว่าวันนี้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันนอกจากความสุขแล้วก็อิ่มท้องด้วยใช่เห็นพี่ๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันก็
อิ่มท้องด้วย
happy ครับผมอิ่มท้องด้วยอร่อยทุกร้านเลย
อร่อยครับใช่
ใช่
อ่ะถามถึงจากหลังจากที่จบแอบหลงรักไปก็จะเป็น part ของสองสาวใช่ไหมคะเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วของแก๊ปเดอะซีรีส์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอเปิดกล้องนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็มีอ่านบทไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เวิร์กช็อปกันอย่างหนักหน่วงค่ะ
ค่ะชอบ
ใช่ ตอนนี้ก็รอเปิดกล้องแล้วก็อาจจะได้ชมกันเร็วๆนี้ค่ะ
เร็ว <laughs> coming soon
เราจะได้เห็นพวกเขามาเป็นแกนของคุณไหม
อะไรนะคะ
จะได้เห็นพวกเขาสี่คนเป็นแกนของคุณไหม
ที่แน่ๆก็จะมี
คุณเกล
คุณเฮง
พี่เองไป
ีก
คุณเฮงไปแน่ๆค่ะ
ฮะ
แต่ว่าจะมีใครเป็นแขกรับเชิญหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามค่ะ
อ่ะงั้นถามขอคำถามคู่นี้หน่อย
อ่ะ
ได้ครับ
คืออะไร
จริงไงครับจริงไง
ใช่ไงครับ
ยังไง
อ่า
อ่ะของคุณจะมาเป็น ต่อจากแอบหลงรักเป็นวาออฟไวใช่ไหมเราจะได้เห็นน้องเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์คุณไหม
ใช่ครับ มาแน่นอนเพราะว่าหลังจากที่เห็นใน teaser แล้วก็เห็นเซอร์ไพรส์อยู่ใน teaser เลยเพราะฉะนั้นก็คือเซ่อร์ไพรส์มาแจมด้วยแน่นอนครับใช่ส่วนจะเป็นรับบทอะไรรับ
ใช ใช่
character อะไรเราติดตามสิงหาคมนี้ครับผม
ใช่ครับ
เขาเล่าว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันซับซ้อนมากเลยนะในคู่จิ้นใหม่
เออ
อ่า
ใช่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็ซ่อนเงื่อนมีเงื่อนงำให้ติดตามเยอะมาก
ต้องแก้ต้องตามแก้
ต้องแก้เพราะว่าเป็นปมเป็นเงื่อนเป็นปม
แบบยาวๆเลย
ยาวมากไม่จบแล้ววันนี้ <laughs> นะติดตามด้วยเพราะเป็นงานพลิกบทบาทพวกเราจากที่เราเล่นซีรีส์บอกรักมาก็เป็นซีรีส์วัยรุ่นใสๆแต่รอบนี้ก็คือเป็นซีรีส์แบบว่าเหมือนพวกเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีดราม่ามีเงื่อนงำให้ติดตามใช่ครับใช่
โอเค ใช่ เข้มข้นเนาะใช่ในเรื่องเข้มข้นมาก ได้ครับ
อ่ะแล้วนอกจากซีรีส์แล้วคุณจะมี กิจกรรมหรือว่าอะไรให้แฟนๆได้ติดตามไหม
ก็เดี๋ยวมีวันที่12ครับผมเป็น Husky Billy Fan Meet ครับผม
ครับผม
ฝากทุกคนด้วยนะครับผมมาร่วมกิจกรรม่กันเยอะมาร่วม
ใช
สร้าง
สร้างความทรงจำ
ความทรงจำดีๆกับผมนะครับผมใช่มาเราดูว่าจะมีใครมาเซอร์ไพรส์บ้างแล้วก็ผมเตรียมโชว์สุดพิเศษไว้กับพี่ๆทุกคนแล้วรอติดตามนะครับ
จะได้เห็นเพื่อนๆไปร่วมโชว์ด้วยไหม
อ้าวเซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์
เอาพี่เซอร์ไพรส์ไปเหรอ
เซอร์ไพรส์ที่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์
อ๋อ
โอเค
เซอร์ไพรส์แบบเนี้ย
แหมผมกะแล้วว่าจะเล่นมุกนี้
ทุกคนพอเข้าหมดเลย
คุณระวังนะเผื่อเขาจะไปแบบโชว์แบบมีเซอร์ไพรส์คุณนะ
แอบซุ่มซ้อมหรือเปล่าเนี่ยมีแบบแอบซุ่มซ้อมหรือเปล่ารอดู
ขอขายสักผ้า
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่
ได้ไหมพี่
ไปด้วยกันไม่ไปเลยสักคน
ไม่แน่
อะไรนะ
สรุปไม่มี
เซอร์ไพรส์ด้วยกันไม่ไปเลยสักคน
พี่บิลลี่ก็ไม่ได้ไปเลยเหมือนกันเอา
ใช่
เอา
เอาใช่เหรอ
งานจัดเองเลย
เอาโอเคให้ทุกคนฝาก
ได้
ผลงานแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามให้หน่อย
ครับผมก็ของเราก่อนนะพวกเราฝาก War of Y The Series นะครับผมเรื่องคู่จิ้นใหม่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวสะท้อนเบื้องหลังในวงการนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามว่าเข้มข้นแน่นอนเราจะได้เห็นตัวละครที่โตขึ้นแล้วก็เรื่องราวที่เข้มข้นขึ้น มาร่วมเชียร์มาร่วมให้กำลังใจทุกตัวละครเพราะว่าทุกความสำเร็จต้องมีอุปสรรคเสมอนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับ
เย้ฝากแก๊ป
ใช่ อ่า ค่ะก็ฝาก GAP The Series ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เห็นฟรีนเบคในเวอร์ชั่นที่
เวอร์ชันที่โตขึ้นมากๆค่ะ
โตขึ้นมากๆค่ะก็ในเนื้อเรื่องก็จะมีอะไรซับซ้อนนิดหน่อยเนาะเป็น
ใช่
วัยรุ่นสตาร์ทอัพเนาะนะค่ะ ก็ฝากติดตาม
ค่ะ
GAP The Series ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็ผลงานต่างๆ หรือว่ารายการเราต่างๆวาไรตี้ต่างๆ เรามีอัปเดตทางช่อง YouTube IDolFactory เลยครับ ไม่ได้มีแค่ของพวกเราเองรวมถึงรายการที่เราได้ถ่ายกันไปแล้ว Vlog เอยวาไรตี้ต่างๆ อยู่ในนั้นหมดเลยครับผม
ใช่ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ